สวัสดีค่ะชาวราศีมังกร สวัสดีชาวราศีมังกร ตัวตนของท่านประจำเดือนกรกฎาคมคือ10ดาบ คุณจะมีปัญหาเรื่องเอกสาร ที่จะต้องติดตามแก้ไขให้ถูกต้อง และบางคนอาจจะมีอาการเครียด คิดมาก จนต้องหยุดคิด ถ้าเพียงแค่คุณหยุดคิดหยุดเครียดเนี่ย แสงสว่างก็จะรอคุณอยู่ บางทีคิดมากไปเครียดมากไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรอะนะ สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกคือ10ถ้วย การที่ครอบครัวได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันพ่อแม่ลูกอย่างมีความสุข อย่างพอเพียงหรือคุณอาจจะมีโอกาสได้ไปร่วมงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ทำบุญร่วมกับญาติพี่น้องครอบครัว หรืออีกในแง่หนึ่งก็คืออาจจะมีโอกาสได้ไปร่วมงานขาวดำ หรือครอบครัวได้ไปร่วมงานขาวดำก็เป็นได้เช่นกัน เป็นการรวมญาติ สิ่งที่คุณคาดหวัง3ถ้วย การเฉลิมฉลอง การเข้ากันได้ดีกับเพื่อนร่วมงาน หรือการได้จัดปาร์ตี้เล็กๆ สนุกสนานกับเพื่อนฝูง อดีตที่ผ่านมานานมากแล้ว The Hangman การที่คุณต้องตกอยู่ในสภาวะจำยอม หรือคุณมีอาการเจ็บป่วยตั้งแต่ช่วงเอวลงไปถึงข้อเท้า การรอคอยจังหวะที่ดี คือการที่คุณต้องรอคอยจังหวะ ที่คุณอยากจะทำอะไรก็ตามแต่ คือมันยังทำไม่ได้ในเวลานั้นน่ะ คุณต้องรอคอยจังหวะ รอคอยโอกาส อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นาน ราชาเหรียญ มีความมั่นคงดีทั้งเรื่องการงานการเงิน หรือบางท่านอาจจะได้ไปพูดคุยติดต่อ กับเจ้าของบริษัท ธนาคาร นายธนาคาร พวกนักธุรกิจอ่ะ อาจจะมีโอกาสได้ไปติดต่อกับนักธุรกิจ ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ The High Priestess อารมณ์แปรปรวน ต้องเลือกระหว่างความถูกกับผิด หรือคุณมีความรู้สึกว่ามีความลับบางอย่างที่ถูกปกปิดอยู่ มีบางเรื่องที่คุณอยากรู้ สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขคือสามไม้เท้า การติดต่อสื่อสารที่ถูกส่งออกไป รอคอยคำตอบที่เขาจะตอบกลับมา หรือการมองไปถึงอนาคตข้างหน้า การผลักดันกิจการงานให้เจริญเติบโต หรือการที่คุณต้องรับผิดชอบ หมายถึงเป็นเหมือน เป็นเหมือนคนที่ต้องไปยืนอยู่แถวหน้าน่ะ คำแนะนำ The World คุณอาจจะมีโอกาสได้ติดต่อกับต่างประเทศ หรือเดินทางต่างประเทศ หรือคุณจะได้ยกระดับชีวิตให้ดีขึ้น ไม่ว่าคุณคิดจะทำอะไรตอนนี้ คุณจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดี สิ่งที่คุณคิดอยู่ลึกๆในใจ The Magician การได้ปรึกษาปัญหากับพ่อหมอแม่หมอ หรือคุณมีความคิดที่จะริเริ่มอะไรใหม่ๆ และคุณอยากจะรีบลงมือทำเพื่อให้มันประสบความสำเร็จในเร็วๆนี้ <coughs> แม่หมอหวังว่าคุณคงจะไม่มีความคิดแบบฉลาดแกมโกงอะนะ เพราะว่ามันจะมีผลตามมาในอนาคต แต่ก็บางเรื่องถ้ามันไม่ใช่เรื่องเสียหายมาก ถ้าคุณคิดอยากจะทำเรื่องแบบฉลาดแกมโกงมันก็ไม่ผิดนักหรอก แต่ถ้าไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนก็ไม่น่าจะเป็นอะไร ไพ่ใบสรุปของชาวราศีมังกรคือเจ็ดไม้เท้า ยังมีอุปสรรคขวากหนามรออยู่ข้างหน้า ขอให้คุณเตรียมใจเอาไว้ ที่จะฝ่าฟันกับอุปสรรคนั้น หรืออุปสรรคนั้นอาจจะเป็นความรู้สึกของคุณเองก็ได้ ที่คุณอาจจะคิดว่า คนรอบข้างมีแต่คน คิดไม่ซื่อกับคุณ หรืออะไรประมาณเนี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ทุกคนก็มีอุปสรรคกับชีวิตทั้งนั้นน่ะนะ ถ้าชีวิตไม่มีอุปสรรคเลยมันก็คงจะน่าเบื่อเกินไป ขอให้ชาวราศีมังกรทุกคนสู้ๆค่ะ ฝากกดติดตาม YouTube ด้วยนะคะ ถ้าคุณฟังแล้ว มันช่วยในการดำเนินชีวิตของคุณได้ ก็กดติดตาม YouTube แม่หมอให้กำลังใจแม่หมอด้วย เพื่อที่จะทำคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย